คนคนโก้รายงานตัว วันนี้
เพชรบุรี สาม
เดินทางมาถึงเพชรบุรี มากับ
ครับเนี่ย
มากับ อดิศร ตะวันลานะครับอยู่ข้างหลังผม แล้วก็สมบัติกอกำปนาต
ครับผม
นะสามอันนี้อดิศรตะวันลาอยู่ข้างหลังผมเห็นไหมโอเค ธนพลโก้สวัสดีครับ พอดีเดินทางมาสะดุดกลวยอีกแล้วเนี่ย เพิ่งกินข้าวอิ่มเมื่อกี้ก็เดินทางต่อมา ออกจากวังมะนาวมานะครับ ก็เลยเห็นด่านนี่เขาเรียกเขาเรียกด่านอะไรคุณป้า
เมือง
ตอน เวียงฝอย
ฮะ
ไอ้เขตอะไร
บ้านเวียงฝอยเขตเมือง
ว่าอะไรนะ
บ้านเวียงฝอยเขตเมือง
เวียงขอย
เขต เวียงเวียงเวียงฝอย
เวียงคอย
เวียงขอย
เวียงฝอยหัวหัว
ตั้งตั้งทุกวันไหมคุณป้า
จันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงศุกร์เลย
จันทร์ถึงศุกร์เลย
ขยันเนาะสภ.นี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู จะเข้าไปดูเขาเรียกเขาเรียกอะไร ถือใบสั่งด้วย ถือใบสั่งด้วย
ไปติ๊กไป เปิดกล้องอีกตัวหนึ่ง
อ่ะ ติ๊ก ไปเปิดกล้องอีกตัว
ไปติดตาม
ไป ต้องต้องไปสองตัวสองตัว อ่ะดูครับ ให้ดูบรรยากาศหน่อย การตั้ง วางกลวย
เดี๋ยวเดี๋ยวตามประกบธนาพลดีกว่า
อ่า
พี่เดินไปเลย
โทรศัพท์โทรศัพท์มาด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆนะครับ เอาคอมเมนต์ด้วยความสุภาพหน่อย ตรงนี้ น่าจะเป็นเพชรบุรี รถติดยาว รถติด เพิ่งเพิ่งตั้งเมื่อกี้ครับประมาณเนี่ยเรียกรถคันแรก เรียกรถคันแรก วันที่สาม เวลาเก้าโมงกว่า วันที่สามเวลาประมาณ เก้าโมงกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนหก เดือนเจ็ดแล้วสิ เดือนเจ็ดแล้ว สวัสดีครับพี่ อ่าครับผมกำลัง มีออกใบสั่งเนาะ นะครับมีเปรียบเทียบปรับที่นี่ไหมพี่
ไม่มี
ไม่มีนะออก
มีแต่ให้คำแนะนำ
อ๋ออ่า โอเควันนี้
วิ่งวิ่งไปจะลากเทรลเลอร์ไปทั่วไปที่ที่เดียวที่จับเทรลเลอร์เนี่ย
ละ
เออไปทั่วมาเข้ากรุงเทพประเทศพี่พี่
อันนี้ก็โอ้นี่ว่าว่ากล่าวได้ไหมอย่างงี้เขาเขาว่ากล่าวได้ไหมอย่างงี้
ไปจะทั่วเข้ากรุงเทพไปทั่วหมด
เหรอ อ๋อเรา
ไม่มีหรอก
พี่พี่ลากอะไรมาลากเปล่าๆมาใช่ไหม
ลากกระเป๋ามา
อ๋อนี่แกจะออกไปสั่ง
ไม่ใช่แล้วแล้วแล้วรถพรบมันก็ไม่มี
รถรถที่จะขาดเราเรา
ไม่ใช่ตัวลากอะ
ก็ดูมันไม่ขาด
ตัวลากนี่ไม่ได้จดทะเบียน
อ๋อ
พรบคุ้มครองผู้ประสบภัยมันก็ไม่มีถ้ามันมีเหตุอุบัติเหตุอะไรเนี่ย
ผมไป ไปจะทั่วหมดไปทางอยู่อีสานเดินไปทั่วหมด
ใช่ไหมคู่กรณีเขาก็เดือดร้อน
แต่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 ว่าถ้ากลางวันมันก็มันก็มองเห็นอยู่เนาะ
โอเค
ถ้ากลางคืนไม่นั่น
เราไม่ได้ลากขึ้น
เออก็ก็พี่พี่ก็ลองขอดูจริงพรบจราจรมันก็แค่
ผมลากเรือยาว
ว่ากล่าวตักเตือนกันถ้าจะเอา
ผมลากเรือยาวมาแข่งที่เพชรผมจะโดนจับเลยเทเลอร์ลากเรือยาว
เหรอ เหรอ
เออโดนที่โดนจับทีเดียว
อ๋อที่จริงนะถ้า ดุลพินิจ
ไปทางอีสานอีสานไปหมดไปทั่วหมดไปใต้ใต้อีนี้
เหรอ อืมเหรอ
มีที่เดียว จับ
ตั้งทุกวันไหมตรงนี้เพราะว่าตั้งทุกวันนะ
ทุกวัน
เห็นคุณป้าว่าตั้งทุกวัน
ไม่พูดที่
คุณป้าร้านนี้บอกตั้งทุกวัน
ที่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 
เอ้ยมีกล้องโอเคกล้อง ทำไม่ล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูของของคุณพี่เขาหน่อยเอ๊ะเขา ลากลากจูง ครับผมครับผม เอ๊ะไม่น่า อย่างนี้ก็น่าจะอนุโลมกันได้นะก็ทำมาหากิน
ใช่ก็ เรื่องอะไร
เขาเขาว่าพรบป่ะสงสัยเป็นพรบ ของแกพรบอาจจะขาดอันนั้นก็ว่ากันไป แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะ ถ้ามีผ้าแดงสักหน่อยก็จะดีนะ เอาผมก็ไม่ว่านะครับแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่มากับอดิศรโดลา ดูป้อมป้อมที่ไหนตรงนี้สวัสดีครับพี่ ขอดูบรรยากาศที่ ป้อมสภ.เมืองเพชรบุรี เพชรบุรี จุดบริการ ให้ความรู้ แนะนำการชำระเงินค่าปรับ ทางอิเล็กทรอนิกส์ โทษทีครับพี่มีการปรับที่นี่ไหม
ก็ถ้า
ฮะ
ก็แนะนำให้แต่ถ้าเกิดเขาต้องการที่ว่าจะปรับจริงๆหรือจะธุระจริงๆอ่ะผมก็อำนวยความสะดวกให้
เหรอ อ๋อปรับทางอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่าสอบถามนะ
ครับ
แอปกรุงไทยก็ปรับชำระเองได้เลย
หรือถ้าน่าจะปรับเองก็ได้
อ๋อครับครับใคร
คุณจะปรับจะปรับเอง
ใครคุมด่านนะครับพี่ใช่ไหม
ผมก็พี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
มีอะไรให้รับใช้
ท่านท่านคันชิตวงวาน
ครับพี่ ครับ
ก็
มีปัญหา
ผ่านมาไม่ได้มีปัญหาเป็นประชาชน
มีปัญหา ครับ
เนาะแวะเยี่ยมชมกัน
โอเค
คงไม่มีปัญหามั้งเพราะว่า
ไม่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 ได้มีปัญหาได้ไม่ผมถามว่าไอ้
เนาะ อ่าอ่า
พี่สอบถามว่าพี่พี่ได้มีปัญหาข้อขัดข้องอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ว่าก็
เยี่ยมชมได้ไม่เป็นไร
ครับครับเราเราเราเป็นประชาชน
โอเค
เมื่อพบเห็นด่านเราก็อาจจะลงมา
โอเคครับ
มาสอบถามกันดู
สวัสดีครับ สอบถามได้
<laughs> ที่ท่านท่านผู้กอง
สังเกต
ผู้กองคันชิตวงวานนะครับ ก็ยินดีลงมาดูมีว่ากล่าวตักเตือนเล็กๆน้อยๆเราก็
ได้
อำนวยความสะดวกให้ประชาชนไปนะ
ได้ ได้ได้
อื
ได้
ม
คือเป็นการตั้งตั้งตั้งกฎขัดวินัยจราจร
ครับครับ
เกี่ยวกับ อ่าความจริงอ่ะ การกระทำความผิดก็ความผิดที่เล็กๆน้อยๆก็ว่ากล่าวตักเตือนไป
ครับครับครับ
ไม่มีอะไร
วันนี้ก็เน้นพรบเน้นอันนี้จราจรมีตรวจตรวจฉี่ไหมไหมพี่
ไม่มีไม่ไม่ได้มีไม่ได้มีไม่ใช่ด่านยาเสพติด
เหรอไม่มีเนาะ อืมครับครับ
เป็นการกวดขันวินัยจราจรธรรมดา
อ๋อครับครับ
ไม่ได้ปรับ
ไม่ปรับไม่ปรับแก
อันนี้เป็นการแนะนำแนะนำให้
อ่าท่าน
ไปช่องทางในการชำระค่าปรับ เช่นอ่าชำระผ่านตู้บุญเติม อ่าผ่านแอปธนาคาร
อ๋อแล้วแล้วเมื่อกี้ไม่รู้
ผู้กองกล้องทำงานไหมครับเนี่ย
ที่
ทำครับ
ฮะทำไมไม่เสียบปลั๊กอ่ะ
เออ
แบตเตอรี่อยู่ครับพี่
อ๋อ
อ๋อมีแบตเตอรี่อยู่ในนี้เอาขอเดี๋ยวขอชมหน่อยนะผู้กองนะขอดูขอดู วันนี้ กลุ่ม กลุ่มพวกเราได้เดินทางมาที่นี่ มีกล้องผู้กองว่าเสียบถ่านถ่านอยู่ในนี้นะครับ เขาเขามีแบตอยู่นี่ โอเคเป็นกล้องส่องไปที่ ใช้ดุลพินิจอะไรฮะเออแต่ว่าเขาใช้ดุลพินิจอะไรที่เอ้ยระวังรถ รถติดครับดูดูบรรยากาศหน่อยรถติด รถติดครับผม อันนี้เดี๋ยวจะไปถาม ท่านผู้ผู้กองหน่อย
ได้ ไอ้การ ตั้งกฎไม่จราจร
ว่าก็นิดนึงก็ก็นิดนึงก็จะจะทำให้ประชาชนเขามีความระมัดระวังในการขับรถ
ผู้กองผู้กองเรียนถามหน่อยไอ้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 ตรงที่การตั้งกลวยแบบเนี้ยเราต้องขออนุญาตแขวงทางหลวงไหม
เพราะว่า อ๋อนี่เป็นอำนาจของเจ้าที่เจ้าพนักงานจราจรอยู่แล้ว
อืมจริงๆแล้วมันไม่มีกฎหมายให้ตั้งด่านนะจริงๆแล้วนะถ้าไม่มีเหตุจำเป็นแต่ตรงนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยหรือยังไงครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้อนุญาตให้
แล้ว แล้วหนังสือขออนุญาตอ่ะ มีให้พวกเราได้ดูไหม
มี มีอยู่มีอยู่อยู่อยู่ในนี้ครับแต่ว่าถ้าถ้าพี่ถ้าพี่จะตรวจสอบก็สามารถไปตรวจสอบได้ที่
อ๋อในในนี้
ที่สำนักงาน
เอาอย่างนี้ถ้าผมผ่านมาครั้งหน้า ขอให้ ผู้กองเนี่ย เอาหนังสือมาไว้ที่ป้อมได้ไหมมันมันมันไม่ใช่ความลับราชการหรอกแค่ว่าอยากดูคำสั่งว่า
ได้ ได้ ได้
มีจริงไหม
ได้
พวกเราจะได้ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องมาถามกันซ้ำๆซากๆอ่าก็ก็ถ่ายเอกสารมาสักใบหนึ่งเนาะ
ได้หนังสือขออนุญาตต้องมาอยู่ที่
ได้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 
อ่าโอเคผู้กองผู้กองแกให้ความกระจ่างอยู่นะ
ได้
ที่ที่ที่ได้คุยกับแก เอาเดี๋ยวผมขอเดินทางต่อดีกว่ามั้ง
โอเคเดินทางปลอดภัยครับพี่
เพราะว่า ครับครับครับ
ครับผู้กองเนี่ยกรณีแบบนี้ผมว่ามันจะ
ครับครับ
แนะนำได้แนะนำได้
ยาวไปนะครับผมกรณีเนี้ยแล้วคันนี้
ท้าย ท้ายแถวท้ายแถวมันจะอยู่ไม่เกินห้าสิบเมตร
แล้วคันนี้มันจะเป็นมามาเจอกับทางแยกทางอะไรเงี้ยมันไม่สมควร การต้อง การที่ระวังการจราจร ตามตามระเบียบอะไรเงี้ยตามทางแยกตามอะไรมันก็จะมีครับเนี่ย
ตำบลเวียงคอย
อ่าทางแยกทาง
ถ้าถ้าเป็น ทางแยกไฟแดงนะ เขาก็จะ มันจะเป็นข้อความแต่แต่ตรงเนี้ย
ระเบียงคอยชื่อ ตรงนี้ สวัสดีครับพี่สุภาพ พันเอกชัยแสงอาทิตย์ น้องเอ มุ่งหน้าสู่เพชรบุรี ครับนี่ก็สภ.เพชรบุรี โอเคเดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับผมครับครับ
ยินดียินดี เดี๋ยวเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวผม
ครับครับ
จับทำดู
โอเคโอเคก็เดี๋ยวผมผ่านมาเที่ยวหน้าก็เผื่อได้แวะลงมามาเยี่ยมชมกันอีก
ได้ทักทายได้พี่ ทักทายได้แล้วก็มีปัญหาข้อข้องก็ติ
เนาะ
ติชมได้เพราะตรงนี้ก็เป็นเป็นการแนะนำกันเนาะ
ครับครับเอาเดี๋ยวผมยุติการไลฟ์สดไว้เท่านี้ก่อนนะครับแต่ก่อนธนพลคุณโก้รายงานตัวสวัสดีครับผม